ทุกครั้งที่เราสองคนกลับมาเยี่ยมแม่ แม่ก็จะเอาอาหาร เอาของกินไปซ่อน กลัวเราสองคนจะแย่งแม่กิน ถึงพวกเราสองคนจะติดหนี้ก็จริง แต่ทุกครั้งที่ผมกลับมาหาแม่ ผมไม่เคยขอเงินแม่เลยสักบาท ผมดีกับแม่ เหมือนเป็นแม่แท้ๆของผม แต่ผมคิดไม่ถึง ว่าแม่จะทำกับผมแบบนี้
แม่คะ ทุกครั้งที่พวกเรากลับมา แม่ก็มองพวกเราสองคนแบบรังเกียจ แม้แต่น้ำสักแก้ว แม่ก็ยังไม่ให้พวกเราดื่ม แถมยังอยากไล่ส่งพวกเราอีก แต่เวลาพี่เชอกับพี่เขยกลับมา แม่ทำดีกับพี่ๆทุกอย่าง แต่กลับไม่ต้อนรับพวกเราเลย
นี่พวกเธอสองคนทำไมไม่มีมารยาทเลยอ่ะพูดแบบนี้กับแม่ได้ยังไงอ่ะ
พี่เคย ตอนที่ฟาร์มหมูของผมไปได้ดี แม่ไม่เห็นเป็นแบบนี้ ผมรู้แล้ว คนเรา ถ้ามีเงินไปไหน ใครๆก็ต้อนรับ ถ้าไม่มีเงิน ไปไหน ใครๆก็ดูถูก ตอนนี้เราสองคนลำบากก็จริง แต่พวกเราไม่เคยคิดให้ใครมาช่วยเลย แต่พวกพี่ก็ไม่ควรมาเหยียบย่ำและซ้ำเติมพวกผมแบบนี้ ทีละในเมื่อเราจน เราก็ไม่ควรเป็นนับญาติกับใคร เรากลับบ้านกันเถอะ
หยงจูอย่าเพิ่งกลับ
อ้าวเหมยกลับมาแล้วเหรอลูก
พี่เหมยกลับมาแล้วเหรอคะ พี่เหมย หนูได้ยินว่าพี่ซื้อรถใหม่มาใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็เหลือแต่หยงกับจูสินะที่ยังขับมอเตอร์ไซค์เก่าๆอ่ะ น่าอายจังเลยเนาะพี่เหมยเนาะ
เชอ คนที่ควรอายอ่ะคือเธอนะ ทำไม ขับมอเตอร์ไซค์แล้วทำไม คนอื่นเขาก็ขับกันตั้งเยอะตั้งแยะ นิสัยชอบดูถูกคนอื่นของเธออ่ะ แก้ได้แล้วนะ